ตอนนี้นะครับเรากำลังจะโยนเนื้อแล้วครับอ่าก็เลยนะครับบิสมิลลาห์นะครับเราต้องเริ่มจากบิสมิลลาห์ มานะครับคอยดูครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงดินนะครับ ยังไม่ถึงดิน อ่าถึงดินเรียบร้อยแล้วนะครับ คอยดูนะครับ คอยดูนะครับ ไม่เนี่ยตัวแล้วครับเลยก็เดี๋ยวครับ เราก็เลยตัวที่ยกนะครับ เออหมดแล้วครับตรงนี้ ไปเลยนะโอ้โอ้เลยแล้วครับ โอ้ยครับ โอ้ ปืนลาปืนลาครับเราโอ้นะครับกลางไฟครับ หานี้ไงแต่เปือนนะครับในไอ้นี่ครับ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมครับโอเคโอเค นะครับคุณมะนิซี่นะครับ
ไม่ยอมนี่
ไม่ยอมครับ โอ้ ดูครับเว้ย ไงกี่เราก็ไอ้สี่เอ้ย
โอ้กลางไฟ กลางไฟกลางไฟ
อันขึ้น
อ่า
ไปเล่นกับไปกับคนนี้ อันเร็วก็ตัด ใส่อีกแล้วนะครับโอ้โหอันนี้หันกลับมาอีกใส่นะครับเออโอ้โหนะครับสาวมาแล้วนะครับโอ้ยโอ้ยดูครับโอ้โหนะครับเป็นเก๋าอีกแล้วนะครับงานนี้มีแต่เก๋าครับเก๋าล้วนๆไม่มีอื่นผสมครับ
เดี๋ยวตีได้เดี๋ยวตีก็ได้นี่
โอ้โหนะครับตัวเป็นๆครับ รู้สึกว่าผมจะไปตกอีกแล้วนะครับไม่ไหวแล้ว ของมันขึ้น <laughs> เฮ้ย โอ้นะครับเก๋านะ
ตัวเอียดเอง
เอาขึ้นมาเร็ว ไอ้เจ้ย ตัวเอ็ดแรงเออ วันนี้นะครับยังไม่ได้กระตัวครับโอ้ได้แล้วครับตัวนะ <laughs> เล่นนาครับเล่นนั่งนาไว้
เวทโยแก้ปะแก้
โอ้นะครับดูดูดู ครับเขานะครับเขาตุ๊กแกนะครับตัวนี้เขาตุ๊กแกนะครับโอ้ยบุบกับตัวเรครับพวกมัน
โอ้ต่อไป
โอ้ครับอืมฮึ
เออปัดมือ
ผมไม่รุดเลย
เนี่ยครับเจียนเบ็ดโยบานนะครับประมาณนี้นะครับรู้สึกว่าได้ตวงเลยครับตวงเลยไหม
ใจเย็นๆเลยฮะ
ไอ้ยะ นี่ครับบรรยากาศรอบๆแต่ละคนนะครับ โอ้
เอาเอามึกมาที
นี่ในนี้
อุปกรณ์อุปกรณ์นะครับ
มาเช็ดมาให้ในนี้กันเนาะ
เดี๋ยวไต่เรากำลังเลื่อนหมายนะครับตรงนี้นะครับน้ำมันกำลังควันออกไปนะครับดูนะครับ คุณผู้ผูกเชือกนะครับ ตอนนี้ครับไม้ติดร่องครับ พนักงานเรานะครับที่เราจ้างตรงมาจากนะครับประเทศ ฮาลาคาละนะครับตอนนี้นะครับเรากำลังจะ อ่านะครับปักธงนะครับอ่านะครับเราจะมัดเรือครับไม้ตรงนี้ก็เป็นโป๊ะเขานะครับเป็นโป๊ะที่เขารางเรียนะครับอ่าตอนนี้ ในตอนนี้เราก็ก้าวเตะไม้นะครับไม้ติดซ่องนะครับ อ่าครับไม้ติดซ่องของเรา ว่าไงดีพี่น้องมือ
อ๋อตายเอา
กวนนั่นกวนนั่น เร็ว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 กวนนั่น เก่งกันมึงนะ
อ๋อ
เมื่อโลกเล่เลย
ไม่ได้กูลูกโม
<laughs> ดูหน้าครับ <laughs> ครับโยนลงไปแล้วนะครับคอยดูนะครับว่าผลงานเป็นยังไง ดูหน้าครับ <laughs>
เด็กเนี่ยนะ ลาเด็กนี่นะ
เออ บ๊อบโยนลงแล้วครับที่เดียวกันนะครับคอยดูนะครับว่าไกลก่อน
อ๋อมันเหลือกันเรื่องปลาอะไร
วิธีการนะครับโอ้ น้ำเพิ่มหนังตรงนี้ตีแป๊บเดียวมึง
คือปลา
ปลาแดงครับตัวแดงครับโอ้ย เซียนลิเวอร์นะครับตัวนี้นะครับ โอ้นะครับผลงานครับเป็นจริง แต่อย่าดูคนนี้นะครับ
เฮ้ยได้เว้ยดูนี่
สอง
ทำไมกูจะไม่ได้
เร็วแม่มันมาเลย
ไต่นะครับไต่นะครับ
อ่าลูกมาเลย
โอ้นะครับ นี่ไต่ของเรานะครับโอ้ เน้นเน้นครับ
เอาดานุลาโดดานุลาอง
โอ้นะครับ
รถดานุลารถดานุลา
ไปเดี๋ยวนี้เลยนี่ โอ้นะครับรีบรีบจิ้ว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  ดูวิธีเอ็น เอ็นไอ้ปลาน โอเคนะครับ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยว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 บัง
โอ้โห
โอ้ย
หาหน่อยยะหน่อยยะเอาไว้เอาไว้เอาไว้ เออเอาไว้เอาไว้เดี๋ยวใช้ตู้เย็นนี่ใช้ใช้ในชิงเลย
โอ้ยชิว
ใช้นี้ใช้นี้นี่ใช้นี้นี่ เอามานี่
อืมมึก
อ๋อ
โอ้ยก็ได้นะครับ
หน่อยนะ
เออมีทั้งหอยมีทั้ง
โอ้ย
หมึก
หมึกอยู่ด้านในนะครับโอ้ยนะครับ
เออ
กินแบบขี้เกียจมากครับไม่ออกมาจากเปลือก
มาคนโยนโยนทำในห้อยเลย
หรือว่าคนโยนลงไปในหอยเลยนะครับโอ้โหโอ้ยยอนี่ครับวิธีการนะครับเรียกปลา แต่เรามีสูตรเด็ดอะไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูนะครับ ว่ามีการกระตุกหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่าไตเราจะ ไหมครับไตจะ สาวเยอะเป็นพิเศษนะครับคอยดูครับวิธีการ คอยดูครับอ่าต้องกระตุกนิดๆนะครับเพื่อกระตุ้นให้ปลามัน อยากลองนะฮะ อ่ามีเทคนิคนะฮะ อ่าต้องกระตุกนะฮะ ต้องกระตุกนะครับรู้สึกว่าจะ
นานเกินไปเลยนะ
จะ จะอะไรนะครับครั้งนี้คอยดู
ได้ปลาล่ามเลย
รู้สึกมันจะคล่องนะครับ ตึกตึกตึกโอ้โหมีการ เขย่านะครับเป็นวิธีการของไต่นะครับเป็นจักกระตุกมาทีละนิดทีละนิดนะครับ โอเคนะ
เดี๋ยวไม่มาที่
ยังไม่มาครับยังไม่มา
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
อ๋อใกล้แล้วนะครับไต่บอกใกล้แล้วครับ
เกมมันเฮียแล้วเกมมันเฮียแล้ว เกมมันเฮีย
ใกล้จะหมดเหยื่อนะก็ไม่ใช่ใกล้ติดครับ ตัวนะครับตัวนี้คอยดูนะครับว่าจะเล็กจะใหญ่นะครับ โอ้โหนะครับเขาตุ๊กแกอีกแล้วนะครับ โอ้นะครับ ตัวเป็นๆนะครับไม่ใช่คีโมครับ นี่ครับผลงานของไตเรา
ไม่ได้บน
ครับเจ้า เจ้าถิ่นครับเจ้า นะครับเดี๋ยวนะครับ เป็นนี่ ไตบอกว่าเดี๋ยวหมดเป็นปลาที่มีเพิ่มอยู่นะครับ แล้วก็ปิดเนี่ยตะอิด
ตอนนี้เราเงียบไปด้วย
ปึ๊บครับอ่าแล้วก็ แล้วก็ นี่ครับปึ๊บย้อนลงไปเลยนะครับเกเกลักนะครับเพื่อปลาถือปลาลักอยู่นะครับ คอยดู นี่ยังลงไปถึงดินนะครับน้ำลึกก็ประมาณสามสิบเมตรนะครับเราก็กระตุกง่ายๆครับ ปุ๊บเอาดุดนะครับแบบนี้นะครับ ดุดดุดดุด ทำไมเนี่ย
ตัดเอามาเอาอะไรตัดมา
อืม
ยิงนะครับ โอ้โอ้นะครับติดแล้วครับ นี่ครับ โอ้นะครับ โอ้ยนะครับ
อื
ผลงานครับ
ม
โอ้ยนะครับ
ใช้ได้เหมือนกันนะตัวนี้นะอืม
ผลงานนะครับ
เก๋า
กิน
เก๋าอะไรนะเนี่ย เก๋าอะไรเรียก
เก๋าตุ๊กแก
เก๋าตุ๊กแกนะครับ
คืนลงไปเลยกับด้านนี้โอเค โอเคเดี๋ยวดิ
เคเค
โอ้โหครับโอ้ปลาแดงครับตัวนี้จากจะเงียบไปนานครับโอ้เฮ้ย เลยครับเลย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 โอ้กับเกี่ยวเกมได้ด้วยครับไม่ใช่เกี่ยวฟักแต่นี่แบบลุกครับ
ที่พักนะครับเป็นอุทยานเก่านะครับ สบายเชียวนะครับ นี่ครับในครัวนะครับ สถานที่พักเรานะครับตอนเที่ยงนะครับโอ้นี่ครับบรรยากาศรอบๆ อ่านะครับ นี่ครับแต่ละคนครับนี่ปลาครับสดๆเมื่อกี้นะครับ ดูครับดูอ่าอาหารนะครับมื้อเที่ยง ครับ ใครบอกว่าเรือเรามีพร้อมห้องน้ำห้องครัวนะครับ เอาละครับ
อืม โอ้นะครับตัวแดงครับโอ้ยนะครับ
อืม
นี่ครับ เก๋านะครับ
ตัวอะไรมันพิษเองนะถ้าเราตัวไหน
ตัวแรกของหมายนี้นะครับ
ปานี่นะ
เอาปักลงไปเลยที่หน้าเก๋ไง
ส่วน Featuring C ก็
บรรยากาศครับ ป๊บอ่าครับ
ใช่คุณกันเลยอะไรตา
ดูครับดูครับ
ไว้ตัดโต๊ะเดี๋ยวมาได้ดับปลาโป
อ่าครับดูครับฝีมือ โอเคครับตอนนี้ครับบรรยากาศกำลังตกโซ่นะครับ <laughs> หลังจากตัวนี้มาคงจะคลึกครื้นอีกครั้งนะครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ยังยิ้มได้ครับแต่คนนี้เกลียดเหลือเกินเลยครับ
รุดนั่นแหละเบาเลยอยู่นี่
อยู่เลยหนมัดป้าได้รับกับ
ไปกินรู้จัก
แต่กี่รถอันกี่หัวมั้ง
ตู้เย็นเนี่ยป้ามันติดที่สุด
คือไอ้เบี้ยเบา
เก้าเวเก้าเว นะครับตอนนี้เรากำลังถึงฝั่งนะครับ หน้าตาของแต่ละคนนะครับ โอ้หมดแรงนะครับเยอะกันแต่ละคนนะครับโอ้ แหมนะครับแต่ละคนครับแหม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 ยังยิ้มได้อยู่อีกนะครับ นะครับ ถึงแล้วนะครับตอนนี้นะครับ แต่ละคนนะครับรอกันขึ้นฝั่งนะครับ แหมแต่ละคนหมดแรงนะครับเยอะกันแบบเมามันมากนะครับวันนี้ ก็ ผลงานก็ใช้ได้นะครับวันนี้ปลากินดีมากนะครับในช่วงเช้านะครับ